สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหรั่งพี่เป้าคนเซียนบอลครับ วันนี้ก็วัน จันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ฟุตบอลก็ค่อนข้างน้อยนะครับ วันนี้ก็มาสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคน ได้ฟังกันครับ แล้วก็ มีโปรแกรมฟุตบอลวันนี้เอามาฝากกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันนะครับ ไปดี ขออภัยนะครับ ไปดูที่ผลบอลฟุตบอล เมื่อคืนนะครับ ว่ามี ทีมไหนแพ้ทีมไหนชนะบ้างนะครับ ไปดูที่พรีเมียร์ลีกกันก่อนนะครับ สรุปผลบอลเมื่อคืนนะครับพรีเมียร์ลีกก็มีเชลซีครับ เปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลี่ไปสองประตูต่อศูนย์ แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับจิ้งจอกสยามก็เปิดบ้านแพ้ให้กับลีดยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสามครับ แล้วก็เวสต์แฮม ยูไนเต็ดครับก็เปิดบ้านแพ้ให้กับหงแดงลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อสามครับ และคู่สุดท้ายนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนเป็นไบรตันนะครับเปิดบ้านเอาชนะไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับคู่สุดท้ายไบรตันก็เอาชนะสเปอร์ไปได้นะครับ ไปดูที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับ ก็เป็นโคโลนครับ เปิดบ้านเอาชนะบิเลเฟลไปสามประตูต่อหนึ่ง วัวบวกก็เปิดบ้านเอาชนะไฟบวกไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ ก็มีลงเตะอยู่สองคู่นะครับสำหรับ บุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนะครับ ส่วนทางฝั่งเซเรียอาอิตาลีนะครับ ผลบอลเมื่อคืนก็มีสเปเชียนะครับ แพ้ให้กับอูดิเนเซ่ไปหนึ่งไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนอตาลันตานะครับก็เปิดบ้านแพ้ให้กับลาซิโอไปหนึ่งประตูต่อสามครับ กายารี่นะครับเสมอกับซาซูโรโคโตเน่ก็เสมอกับเจนัวไปศูนย์ประตูต่อสาม แพ้เจนัวไปศูนย์ประตูต่อสามครับขออภัยนะครับโคโตเน่เนี่ยก็แพ้ให้กับเจนัวไปศูนย์ประตูต่อสาม ส่วนนาโปลีนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะปาม่าไปสองประตูต่อศูนย์ครับและคู่สุดท้ายสำหรับเซเรียอาอิตาลีนะครับ โรม่า หมาป่าก็เอาชนะเวโรนาไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็มีลงเตะกันอยู่หกคู่นะครับสำหรับเซเรียอาอิตาลี ไปดูที่ลาลาลิก้าสเปนนะครับก็มีลงเตะกันอยู่ สี่คู่นะครับสำหรับเมื่อคืน ก็มีเกตาเฟ่นะครับเปิดบ้านเสมอกับอาราเบตไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ คาดิสก็เปิดบ้านแพ้ให้กับแอตมาดริดไปสองประตูต่อสี่นะครับ กาลานาดานะครับก็เปิดบ้าน แพ้กับเซตาบิโก้ไปนะครับ ส่วนบาร์เซโลนานะครับคู่สุดท้าย ก็เปิดบ้านเอาชนะแอตแลนติกบิลเบาไปสองประตูต่อหนึ่งครับ ก็สรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนให้เพื่อนๆพี่น้องนะครับ ไปดูที่โปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับก็ค่ำคืนนี้ก็ยังมีพอให้ลุ้นให้เชียร์ครับส่วนมากก็จะเป็นลีกรองลีกเล็กๆนะครับ ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับ ลาลิก้าสเปนก็มีลงเตะอยู่หนึ่งคู่นะครับ เวลาตีสามนะครับ ก็เป็นเรอัลเบติสนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่าครับ ส่วนทางฝั่งแชมเปี้ยนชิพนะครับ ก็มีวัตฟอร์ดนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับ ไปดูที่ฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับ ก็เที่ยงคืนนะครับ เป็นซานตาคาร่านะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวเลเนตครับ แล้วก็ตีสองตรงนะครับ ปอร์โต้นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของริโอฮาฟนะครับ แล้วก็ตีสองสี่สิบห้านะครับ โมเรเนเซ่นะครับ จะพบกับบาก้า แล้วก็ตีสี่ครับ คู่สุดท้ายตีสี่ครึ่งนะครับ สปอร์ติ้งลิสบอน จะพบกับเบนฟิก้านะครับ สำหรับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เมื่อคืนนี้พี่เป้าให้ทีเด็ดไปก็พลาดไปนะครับ อาตาลันต้าก็พลาดท่าแพ้กับลาซิโอไปครับ วันนี้ก็มีทีเด็ด เล็กๆน้อยๆมาฝากกันหนึ่งตัวนะครับ เป็นฟุตบอล โปรตุเกสครับนะครับ เป็นคู่ระหว่างปอร์โต้ครับ พบกับริโอฮาฟนะครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองนะครับ คู่นี้ ทางฝั่งปอร์โต้ได้เล่นในบ้าน เกมรุกก็น่าจะดีกว่านะครับ ช่วงนี้เกมรุกจัดจ้าน ส่วนริโอฮาฟนั้น ฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับ จะหนักไปทางแพ้เสียส่วนใหญ่ พี่เป้ามองว่าเกมนี้ ปอร์โต้น่าจะเอาชนะในบ้านได้นะครับ น่าจะชนะ วันนี้เชียร์ให้เชียร์ปอร์โต้ครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดเข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ